สวัสดีค่ะฟู
อ่ะวันนี้ที่อยากจะมาแนะนำกันก็คือเรื่องของเคส ปกติเราต้องเลือกใช่ไหมว่าเหมือนกับว่าจะให้ปกป้องรอบด้านหรือจะให้มันสวยจะอะไรอย่างเงี้ย แต่เคสที่เราแนะนำวันนี้ทำได้ทุกอย่างเลยก็คือว่าสวย
อืม
custom ได้ปกป้องรอบตัวเครื่อง
อืม
แล้วก็เราพูดถึง devilcase อ่าอ่ะ
AirPods Pro Protective Case
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วถ้าเราซื้อใช่ไหมมันก็ต้องแบบทางเคสก็เป็นสีเดียวกันหรือว่า
อืม
มาเป็นชุดเลยอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเราเข้าไปที่หน้าเว็บเขาให้เราไปติ๊กเลยว่าจะเอาตัวฝาข้างบนเนี่ยสีอะไรตัว
อืม อ่า
body เนี่ยสีอะไร
อืม
ตัวห่วงคล้องสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลือกได้หมดเลยได้ทุกอย่างเลย
ใช่ ดีแล้วก็สวย ดูไม่ใช่ของกากาก
อืมตรงไปตรงมาดิ
เออ อ่ะ
เวลาเลือกซื้อพวกเคสอะอยากให้สังเกตด้วยว่าตรงช่องรูชาร์จอะมัน
อืม
มันใหญ่ไหม
อืม
เพราะบางทีอะตัวรูชาร์จมันพอดีแต่ข้างๆอะมันมันแคบมันทำให้ตัวหัวชาร์จมันเสียบไม่ได้
ใช่ ถูก
อ่า
เขามีอะไรให้เลือกด้วยนะตรงเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดนะจะมีสีเงิน สีทอง สีดำ แล้วก็จะเป็นสี
อ่า
multicolor
เรามีเคสมาลองหลายรุ่นมาก
เออ
อันนี้คือเคสที่พอใช้ประจำมันเป็นตัว Guardian PRO สอง
ที่ดูจากหน้าเว็บอะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่มีสายคล้อง ขั้นตอนที่สนุกที่สุดในการเลือกเลยนะ คือการเลือกสาย อืมคือสายเนี่ยเขาจะมีให้ครบทุกสีของเคสเลยนะ
อืม
ขอบกล้องเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีอะไร ปุ่มข้างๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกัน
อ่า
เออ ไอ้บนเนี้ยเนี่ยที่เป็น bumper เนี่ย
อืม
ก็เลือกได้
เอาเหรอ
เออ บนล่างไม่เหมือนกันก็ได้ เออเนี่ย
อืม พี่พลอย present ได้คล่องอ่ะต้องบอกว่าเคสเนี่ยพลอยเป็นคนเลือกเองแบบไม่ได้เลือกพลอยเป็นคนเลือกฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้อ่า
เลือกเองทั้งหมด อ่ะ แล้วก็ตรงเคสข้างหลังเนี่ย สกรีนเป็นลายอะไรก็ได้ ที่เขามีให้เลือก
อ๋อก็คือมีลวดลายให้เลือกบนหน้าเว็บด้วย
ใช่ มีอะไรให้เลือกบนหน้าเว็บ ซึ่งอันนี้จะสามารถ apply ได้กับเคสทุกชิ้น
เราสามารถถอดสายได้ใช่ไหมถ้าถ้าเรา
ถอดได้ ในกรณีที่เราแบบไม่ต้องการมัน
ไม่อยากใส่สายคล้อง
อืม
ไม่อยากให้มีห่วงมาเกะกะสายตา
ใช่ อยากหมดห่วง
เรา อ่ะอื้อหือเราก็สามารถเลือกใส่เป็นตัวขอบแบบนี้ได้เขาจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมาให้ในกล่องเขาเอาไว้งัดตัวห่วงนี้ออกเพื่อเปลี่ยนอะไรที่เราบอกเมื่อกี้ว่ามีแบบ
อืม
แบบไม่ใส่ห่วงอ่ะแบบหมดห่วง
<laughs>
แบบกลัวว่าเวลาคล้องแล้วมันแบบบางเหมือนบางรุ่นอ่ะพวกห่วงพวกอะไรมันหลุดมันแตกอะไรเงี้ยแล้วมือถือตกมันทนไหม
อันนี้คือ proud to present มากๆ เขาให้อะไหล่มาแบบแข็งแรงมากๆอ่ะ ไอการปรับสายของเขาเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเลื่อนหลุด เพราะว่าเขามีตัวล็อกมาให้ถึงสอง step ถ้าคุณอยากได้แบบคล้องข้อมือเฉยๆ เดินสวยๆ ปรับแค่นี้ก็ได้
อ่า
อ่า แต่ถ้าวันไหนแบบรีบๆอ่ะ เออ ไม่อยากพลุงพลัง อยากได้คล้องคอ ก็ปรับให้มันยาวหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ ไอตัว stopper ของเขาเนี่ยมันแข็งแรง
อืม
เออมันแข็งแรงมากฉะนั้นระวังมันจะเบี่ยงโดนหน้าจอ
อ๋อเฮ้ยอันนี้แบบเคยโดนคือตัวสายนาฬิกา
หนูเป็นบ่อย อืม
บางทีตอนเราตอนเราถอดแล้วอ่ะบางทีเราสนไงหมุนเล่นปุ๊บปุ๊บมันเบี่ยงโดนหน้าจอ
อืม ใช่อันเนี้ยมันมันจะเบี่ยงโดนหน้าจอบ่อยเออแต่หนูก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะจะถอดออกเพราะมันเป็นอะไรที่ควรค่าการใช้งานมีไว้อะดีกว่าไม่มี
คือมันมีประโยชน์มากกว่าใช่ไหม
ใช่อะไหล่เขาเนี่ยจะมีปั๊มโลโก้มีทุกส่วนจริงๆ ตะขอข้อตัวเชื่อมตัว stopper
อืมอืม
แล้วก็ทุกส่วนสามารถ custom ให้มันเข้ากันได้หมดเลยตัว ring อะไรนะรอบๆกล้องอ่ะเออก็มี
อ่า มันคือตัวกระจก sapphire ที่ว่าปิดตัวกล้องข้างหลังมันเป็นข้อถกเถียงกันมากๆระหว่าง ระหว่างคนที่บอกว่าไม่ควรใส่กับคนที่อยากใส่แบบเลยไปถามจากร้านค้าแห่งหนึ่งที่เขาขายพวกนี้
อืม
เขาบอกว่าลูกค้าถามหาเยอะมากเขาซื้อเพราะความเป็นแฟชั่นตัว ring อ่ะตัวด้านข้างมันมันเป็นสีมันแบบ
ใช
custom ได้ตามใจชอบแล้วก็ไอ้แข็งแรงกระทั่งกล่องเปิดไม่ออกนี่
่
ชุดผ้าชุดอุ๊ยตกใจ แอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะมี
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเจ๋ง มันคือพรมมินิของบาร์บี้
มันอันนี้มันเป็นนันยางนิดนึงอ่ะเข้าใจว่าเอาไว้วางจอคว่ำจะได้แบบเนี้ยจะได้แบบไม่
อ๋อเวลาเช็ด
เออมันจะได้ตัวจอมันจะจะได้จะได้ไม่ไปขูดกับโต๊ะของเลยเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอดู ถ้าเกิดมันเปื้อนก็เอาตัว แอลกอฮอล์มาเช็ดแต่ถ้ามันไม่เปื้อนเอา
<laughs>
นี่อ่ะนี่แอลกอฮอล์ถ้าถ้าเกิดเลนส์มันเปื้อนนะเช็ดนี่ก่อนแต่ถ้ามันไม่เปื้อนก็ไม่ต้องเช็ดก็ได้ไม่จำเป็นการเปลี่ยนแปลงคือมันเป็นมันเป็นตัวชิ้นแบบ แม่หนามากอะแล้วมันคุมเข้าไปพอเรากดถ่ายรูปซิเราเราดูว่าความรู้สึกเอาแค่ความรู้สึกเราเองอะว่ามัน drop ไปกว่าเดิมเยอะไหมหรือยังไง
ก็เหมือนเดิมอ่ะพี่
เอางี้หลังจากที่เราลองติดไปแล้วใช้แค่ถ่ายสองสามแชะเมื่อกี้
เจ๊
ความรู้สึกคือมันไม่ได้ไม่ได้ทำให้ภาพมันดูแย่ลง
อืมเหมือนเดิม อันที่หนูอยากใช้ที่สุดเลยนะคือตัวนี้
อ่า
เพราะว่า bumper มันเป็นสีขาวซึ่งพลอยอ่ะเป็นคนที่อยากใช้ bumper โทรศัพท์สีขาว
มันดีกว่าที่คิดคือ เราเคยเจอที่มันดูเป็นพลาสติกกับกองแกงอะ
อืมอืม
แต่อันนี้คือพลาสติกกับคือเราไม่รู้ว่าพลาสติกเป็นอะไรแต่ว่ามันมันแข็งแรงอะ
ดีอ่ะ
เออ
แบบ
แบบเห็นครั้งเนี้ยอันนี้ครั้งแรกแบบชอบเลย คือเป็น bumper ที่สวยมาก
ใช่
feeling ดีมากคือ
ใช่เขารู้สึกแบบอืม
คือมันไม่ใช่พลาสติกแข็งๆที่จับแล้วแบบแบบกระด้างมือแต่มันแบบ
ดี
มันทำพลาสติกมาดีมากคืออยากให้ลองไปหาหาร้านลองจับดูก็ได้แบบ feeling มันดีจริง
ถ้าคุณใช้ไปนานๆอ่ะลายมันจะไม่ถูกขูดหายแน่นอน
ๆอ๋อลายมันอยู่ข้างในตัวเครื่อง
ใช่
อ่าา
โอ้โหเป็นเคสที่จริงๆอ่ะชอบตัวนี้
อืม
เออแต่ติดที่มันไม่มีสาย
อ่าแค่นั้นเลย
อืมแค่นั้นแล้วก็อันนี้อืมอันนี้ก็ดี
ทีเนี้ยที่กล่องเขียนบอกเลยว่า
อืม
คือ feedback ดี feedback ดีคืออย่างนี้อธิบายว่าถ้าเคสถูกๆปุ่มอ่ะมันจะกดยากอืมเขาบอกอันนี้เลยว่าแบบ feedback แบบนี้ว่าปุ่มอะกดง่ายอ่ะแล้วก็ใช้ไปนานเคสไม่เป็นสีเหลือง อืมซึ่งพวกเคสถูกๆอ่ะวัสดุจะไม่ดีใช้ไปนานเคสจะเหลือง
มันดูมีมิติกว่าเคสใสแบบอื่นๆที่เคยเห็น
อืม
อืมหนูเห็นมันอะแล้วหนูถึงเลยว่าหนูเห็นมันแล้วหนูดันนึกถึงไอรอนแมนเออมันมันมีความแบบ glossy มีความ high class เออ
เขาเขียนบอกว่า glossy clear
อืม
ก็เรียกว่าไงดีมันแต่ละอันน่ะมันมีความสวยมีสไตล์คนละแบบ เอางี้เดี๋ยวจะสรุปเป็นภาษาแบบแบบแบบไอเดียให้ฟังแล้วกัน เครื่องแปลภาษาจากจากพอโทเปีย แบบว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้อะไรที่มันดูดูเดิมๆที่สุด แต่ก็แอบแทรกดีไซน์นิดนึงคือแบบไม่อยากให้มันน่าเบื่อแอบแทรกนิดนึงแบบเรื่องลวดลายเองเรื่องเรื่องสีปุ่มเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวชอบ
อืม
bumper ที่สุดนะในบรรดาพวกเนี้ยเพราะแบบรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันทำให้เครื่องมันมันจับกระชับมือกว่าเดิมอะบอกไม่ถูก
อืม อืม สิ่งหนึ่งที่หนูชอบนอกจากเรื่องคล้องแล้วอะเวลาเราอยากวางมือถืออะคนขี้เกียจอะบางทีอาจจะต้องโยนมือถือลงเตียงแต่ไอเนี้ยคือใช้สายในการช่วยหย่อนเหมือนหย่อนปลา
อืม นี่อ่าสมมติอย่างเงี้ยเนี่ยอ่าจะเล็งปุ๊บจะวางโต๊ะอ่า
วางว่าปุ๊บอ่า
อ๋อ
หรือแบบบางทีอะโทรศัพท์มันอยู่ไกลใช่ป่ะแต่หางมันอยู่ที่เราอะก็ชักรอกเลยจ้ะ
<laughs>
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาไปเดินที่คนพลุกพล่านแล้วกลัวมิดจี้ทำไงรู้ไหมคล้องให้มันเป็นแบบหลายๆหลายๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยมัดเป็นหลายๆแน่นๆแล้วก็ใส่อย่างงี้ ปึ๊บ จบและอีกหนึ่งคุณประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ยังไม่หมดเวลาไปเข้าห้องน้ำพี่พี่ลองทำมือเป็นอย่างนี้เลยอ่ะสมมุติว่าไม่มีที่แขวนทำไงทำแบบนี้จ้ะปึ๊บได้แล้วที่คล้องโทรศัพท์ระหว่างระหว่างเข้าห้องน้ำหรือระหว่างอาบน้ำนี่ปึ๊บเห็นป่ะแล้วถ้าสายมันยาวไปก็รูดเอาปึ๊บ
อ่า แต่จริงอันนี้มันดีนะเพราะว่า
นี่จบ
บางครั้งมัน
อ่ะ
มันลดลดลดความ error ใช้คำนี้ดีกว่า
ลดลดโอกาสที่มิจจี้จะขโมยโทรศัพท์คุณ
หรือแม้แต่ตัวเราเองอ่ะบางทีมันไปข้างนอกแล้วเราลืมให้มันตกมันนู่นมันนี่อย่างเงี้ยอันนี้คือ
ใช่
รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะ
นึกถึงเวลาเราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะเช่นกัน เวลาคุณใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วถกกางเกงลงโทรศัพท์ตก
อ่า ไหลตก
ใช่ไหมเออแล้วจะ
ไม่ต้องมาอ้อมแอมคุณเป็น
เออให้วางให้วางที่อื่นวางไหมเออแล้วแล้วถ้าบางคนอ่ะก้มใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อตกไหมตกแล้วยิ่งกระเป๋าเสื้อสูทไม่ต้องพูดถึงเลยมันมันลงข้างมันไหลลงข้างล่างแน่นอน
<laughs> อ่า อืม
เออฉะนั้น นี่
อืม
หนาไม่บางสายไว้ใจได้ คุณไม่ต้องกลัว อืม
มันมีฟังก์ชันให้เลือกหลายแบบ
อืม
มีสไตล์ให้คุณเลือกหลายแบบ และคุณสามารถ custom ได้ หมายความว่านี่มันคือเคสของคุณจริงๆ
Yes.
คุณอยากได้แบบการกระแทก อยากได้แบบเรียบหรู อยากได้แบบห้อยคออะไรเออ
สนุกสนาน
สีสันยังไง ได้หมด Devilcase เหมือนเดิม อยากรู้อะไร พิมพ์ถามไว้ข้างใต้ตรงคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณห้องของพอโทเปียแล้วก็เดอะซิมคับมากๆที่แบบไอเดียมาใช้งาน <laughs> แบบไอเดียเองห้องจะไม่ใช่อย่างนี้ เราขี้เกียจทำ นี่คือของพอโทเปียแล้วก็เดอะซิมคลับนะครับ <laughs> โอเค บ๊ายบาย